อันนี้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ฝรั่งเนี่ย เขากินมะม่วง เขาไม่เคยเห็นว่าถ้าเป็นมะม่วงดิบเนี่ยนี่ต้องกินกับน้ำปลาหวาน
ฝรั่งไม่รู้จักน้ำปลาหวาน
I don't know น้ำปลาหวานเป็นอะไรเอามาทำไม กินมะม่วงก็กินมะม่วงอย่างเดียวทำไมต้องมีน้ำปลาหวาน งง I hate it มันปวดหัว แล้วมันถามว่ากินกับน้ำปลาหวานอร่อยยังไงบอกอธิบายลำบากที่เมงแล้วกัน ไม่เชื่อลอง มา ลองดูกินมะม่วงเพียวๆกินมะม่วงเพียวๆเปรี้ยวยังไง
มะม่วง
มะม่วงอ่ะพร้อม1 2 3เปรี้ยวไหม เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ โอ้ทำหน้าอย่างกระตูดชะนีเห็นไหม มันเปรี้ยวอ่ะแล้วลองดูนี่น้ำปลาหวาน
อะไรนะ
น้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวาน
น้ำมีหลายอย่างมึงลองอันนี้ก่อนแล้วใส่กุ้งแห้งไปครึ่งอ่าวอ่ะเราลองจิ้มดูแล้วรสชาติหน้าตาเป็นยังไงลองดู
มีผู้ประท้วงมะม่วงน้ำปลาหวานแล้วครับ
รัฐบาลชุดนี้นี่กินกันเห็นเห็นเลยเหรอครับ เพิ่งเริ่มเป็นรัฐบาลได้ไม่กี่เดือน ก็เปิดสภากินกันเลย นี่ท่านไม่อายพี่น้องประชาชนที่ดูอยู่ทางบ้านบ้างเลยเหรอครับ
ผมจะได้กินเมื่อใดครับ
เดี๋ยวผม
มาประท้วงอยู่หั่นนะอันนี้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ยกไปให้ฝั่งน้องช่อชิมหน่อย เอาเลยฮะส่งไปเลยครับ
ลองดูลองดูลองดู
เพราะว่าเนี่ยท่านประธานที่เคารพครับผมกำลังจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเห็นไหมฮะ ฝั่งเราเนี่ย กินอาจจะอึกกระทึกครึกโครมทำให้สภาเสียหายฝั่งนั้นกินกันเงียบกริบเลยท่านประธาน
ผมดูแล้วเนี่ยออกอาการไม่ค่อยเหมือนกันสักคนหนึ่งนะ